ชีวิตมีอยู่เพื่อผู้อื่น หยัดยืน ความรักเพื่อนมนุษย์ เลนจึงเคลื่อนไหวไม่หยุด จนสิ้นสุดลมหายใจวันนี้
ชีวิตมีอยู่เพื่อผู้อื่น ประโยคขึ้นต้นบทกวีแด่เลนจิตติมาผลเสวก สะท้อนภาพจำของศิลปินนักเคลื่อนไหวหญิง ที่ทุ่มเทชีวิตลุยงานเพื่อชุมชน สิ่งแวดล้อมและสังคมมาต่อเนื่อง ผ่านการแสดงสดและงานเขียนค่ะ ซึ่งวสันต์สิทธิเขตได้อ่านกวีบทนี้เพื่ออาลัยในไลฟ์หลังทราบข่าวการจากไปด้วยมะเร็งเมื่อวานนี้โดยอาจารย์วสันต์และทรายวรรณพรชิมบรรจงเปิดเผยค่ะ ว่าศิลปินแนวศิลปะการแสดงสดชื่อดัง จิตติมาผลเสวก เข้ารักษามะเร็งระยะลุกลามในโรงพยาบาลเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว หลังมีสัญญาณเตือนจากอาการเหนื่อยและความผิดปกติของร่างกาย ในช่วงเดือนมกราคม ช่วงนั้นไปร่วมแสดงในเทศกาลศิลปะสื่อแสดงสด นานาชาติ เอเชียโทเปียด้วยนะคะ และเริ่มรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ แต่ไม่ได้เปิดเผยอาการป่วยในวงกว้างค่ะหากในที่สุดเธอใช้สิทธิ์ปฏิเสธการรักษาตามแนวทางขององค์กรชีวามิตร เพราะว่าเป็นสิทธิ์ตามพรบสุขภาพแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสอง ที่บุคคลมีสิทธิ์ทำหนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาตัวเองในช่วงสุดท้าย และได้บอกเพื่อนศิลปินที่ไปเยี่ยมว่าพร้อมแล้ว และจากไปในวัย หกสิบสี่ ปีค่ะเลนจิตติมาผลเสวกคือนักเขียนและศิลปิน Performance Art แถวหน้า ผู้ก่อตั้งโครงการศิลปะชุมชนเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ร่วมกับคู่ชีวิตไพศาลเปลี่ยนบางช้าง ที่จากไปด้วยมะเร็งเช่นกัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้วงการศิลปะและนักเขียนเอ่ยอาลัย ว่าทั้งคู่ได้ออกเดินทางไปพบกันแล้วที่ผ่านมาพวกเขานำทัพศิลปินไปลงพื้นที่ทั่วไทยค่ะ หวังให้พลังศิลปะเป็นสื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง สื่อสารประเด็นสังคม สิ่งแวดล้อม รวมถึงผลกระทบจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จิตติมาผลเสวกได้รางวัลมนัสเสียนศิลป์จากสถาบันปรีดีพนมยงค์ จากการทำงานต่อเนื่องยาวนาน ด้วยเชื่อว่าศิลปะทำให้โลกดีได้ค่ะ
ชีวิต
เรารักศิลปะค่ะแล้วก็เราคิดว่าศิลปะมันไม่ใช่เพื่อศิลปะ ศิลปะมันต้องเพื่อเพื่อคนน่ะเพื่อผู้คนแล้วก็เพื่อเอ่อทำให้โลกนี้มันดี
ในวันสตรีสากล แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพิ่งผ่านมานี้เอง เธอยังคงส่งบทกวีมาร่วมงานแต่ไม่ได้ขึ้นอ่านด้วยตัวเองนะคะ โดยพิธีรดน้ำศพจิตติมาผลเสวก ศิลปินหญิงนักเคลื่อนไหว จัดขึ้นที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์ ศาลา สิบห้า ในวันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ และสวดพระอภิธรรม สิบสองถึงสิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา โดยจะมีการฌาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ